ครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอนะฮะ มือถือย้ายค่ายออนไลน์นะฮะ oppo A หนึ่ง ห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่เพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จ่ายล่วงหน้านะครับ ตรงนี้เอ่อห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแพ็กเกจก็คือจ่ายนะฮะในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่า ระยะสัญญานะครับ สิบสอง เดือนด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับ oppo A หนึ่ง ห้า นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมีสีดำและสีขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีเอ่อโทรมีให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นของแถมนะครับ ว่าจะเป็นโทรฟรีร้อยนาที เน็ตสิบกิกนะครับ แล้วก็ประกันโควิด สิบเก้า นาน เก้าสิบ วันนะฮะ เปลี่ยนหน้าจอฟรี หนึ่ง ครั้งนาน หนึ่ง ปีนะฮะ ในกรณีเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ดูฟรี YouTube นะฮะ ไม่เสียค่าเน็ตนานถึง หก เดือน ซึ่งตรงนี้นะครับรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมขอเน้นย้ำนะฮะว่าเครื่องเนี่ยรองรับเฉพาะเครือข่าย ดีแทค เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ใช้แพ็กเกจราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ตรงนี้ติดต่อยังไงนะครับ ติดต่อที่ ดีแทค Call Center ก่อนเลยนะ หนึ่งหกเจ็ดแปด เพื่อลองถามดูนะครับว่าเครื่องนี้ oppo A หนึ่ง ห้า นะฮะ มีหรือเปล่า แล้วสอบถามว่า ดีแทค Shop ใกล้บ้านท่านนะฮะ ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปขอรับบริการในส่วนนี้นะฮะ ได้ที่ไหนใกล้บ้าน ที่เร็วที่สุดนะครับ ก็ โปรโมชั่นดีๆโดนๆแบบนี้นะฮะ ถึงวันที่ สามสิบ นะฮะ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะฮะ รีบๆเลยนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ